3.0 นะครับ Iconic เข้าใหม่นะคันนี้เป็น MU-X เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ รถมาพร้อมชุดแต่ง body part สวยๆ เลยคันนี้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 105,000 กิโลนะครับ เป็น Isuzu Mu-X 3.0 Iconic นะครับ บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับคันนี้นะเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะครับ เป็นจอ NAVI นะครับ คันนี้เลขไมล์ 105,000 กิโล นะครับ รุ่น Iconic เนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนจะเหมือนตัว The Onyx นะ มันมี 2 รุ่นนะสำหรับ MU-X นะ มี The Onyx กับ Iconic นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ คันนี้ราคา 889 ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้มี Isuzu นะครับ MU-X เข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ คันนี้เป็นปี 2019 นะครับนะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ เป็นตัว NAVI นะครับ เป็นรุ่น Iconic นะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ 3.0 Iconic นั่นเองนะครับ ตัว MU-X โฉมเนี้ยมันมี 3 โฉมนะครับ มันมี CD นะครับ มันมีโอ้ DVD มี The Iconic นะ แล้วก็มี The Onyx แล้วก็ Iconic นะ รุ่นคันนี้คือ Iconic นะครับ อย่าสับสนนะ มันจะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าหน้าตามันจะคล้ายๆกัน นะครับ นะ มันก็หล่อเหมือนตัว The Onyx นั่นเองนะครับ แต่คันนี้ได้เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 2 ปี 19 นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ 889,000 บาท นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาประหยัดพอสมควรนะครับ กับรถตัวเครื่องยนต์ 3,000 ขับ 2 นะเป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งที่ทางต้องการการตลาดเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัว MU-X รุ่นพิเศษมันหาค่อนข้างยากนะครับ วันนี้เราเอาเข้ามาแล้วนะครับ 3.0 Iconic นะครับไฟหน้า projector lens daytime running light ไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าแล้วก็ชุดแต่งด้านล่างเนี่ยชุดสเกิร์ตเนี่ยรอบคัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิเศษของ Iconic เลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 105,000 กิโลนะครับ เป็นรถสวยๆเดิมๆนะครับ ภายในสวยมากนะครับล้อแม็กก็เป็นตรงรุ่นเลย Iconic นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม daytime นะครับ นี่เลยสวยๆเนียนๆนะ แล้วก็พวกไฟเลี้ยวอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวกระจังที่เป็นโครเมียมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจในตัว Isuzu Mu-X นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมไหนก็ลองโทรเข้ามาถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ว่ารถยังอยู่ไหมนะ คันนี้ก็ได้ชุด ข้างหน้าไปที่มันเป็นสเกิร์ตนั่นเอง นะครับ สียังสวยเลยนะคันนี้นะครับ สีเดิมๆนะครับนะกันชนชิดเลยนะครับ แล้วก็คิ้วล้อนะครับ เดิมๆแบบนี้ นะครับ สีเทานะ ตรงนี้เป็นสีเทานะ ตัวรถเป็นสีดำนะ แล้วก็มีซิลิโคนอย่างดี นะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ two-tone ของตัวท็อปนะครับ รุ่นนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะ ยางโยโกฮาม่านะครับ ขนาดยาง 260 เอ้ย 265 60 R18 นะครับ ยางปี 2022 เลยนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับสำหรับ Iconic ตัวนี้ นะครับเนี่ยโช้คอัพนะครับเดิมๆแบบนี้พ่นกันสนิมมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือรถคัดเกรดคุณภาพจากบริษัททออโต้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายนะ มีกันสาดมี rack หลังคานะ ติดฟิล์มรอบคันมาแล้ว นะครับกับบันไดด้านข้างของตัว Iconic เนี่ยมันจะเป็นสีดำนะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ ต้องดูดีๆ เพราะว่าแต่ละรุ่นนะมันจะมีเอกลักษณ์ต่างกันนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆดูนะครับ กุญแจ smart keyless 2ดอกนะครับคันนี้กุญแจ smart keyless 2ดอก นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านท้ายนะครับ ว่ารถสวยเดิมยังไงนะครับ ดูได้เลยนะครับเต็มๆ นะรถสวยเดิมมากนะ ไฟท้าย ไฟทับทิมนะ ไฟท้ายเป็นแบบมุมแมลงแล้วไฟทับทิมอยู่ด้านล่างแล้วก็มีตัว ด้านล่างตรงนี้ที่เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับมันจะยาวมาจากด้านหน้าเป็นบันไดข้าง แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลัง มี diffuser ด้านล่างเป็นสีดำอีกนะมี diffuser ด้านล่างเป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็น disc 4ล้อแล้วนะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับคัสซีเดิมหมด นะครับเนี่ยพ่นกันสนิมมานะ มันจะเป็นเคลือบๆสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะ อันนี้คือรถที่พ่นกันสนิมมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะ ภายในนะเป็นสีดำแบบนี้เลย นะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วตัว Iconic เนี่ย มันจะมีที่แตกต่างก็คือช่วงนี้แล้วก็ช่วงที่หุ้มหนังตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในและตัวเบาะจะเป็นโทนสีดำนะครับ แล้วก็เย็บเป็นลายเหมือนกระดูกงูแบบนี้นะครับ นี่ตัวเบาะนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับเลยเบาะสวยๆนะครับเนียนๆเลย นะครับ นะตัวเบาะก็ปรับพับได้นะสำหรับตัว MU-X นะคือ MU-X เนี่ย ข้างหลังกว้าง อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าข้างหลังกว้างจริง นะครับที่เท้าแขนก็มีให้ครบถ้วนนะครับ 3.0 Iconic นะหลังคาก็มีจอเหมือนเดิมนะครับตรงรุ่นตามสเปคนะสำหรับ MU-X ไอจอตรงนี้มันจะมีแค่ MU-X กับ Pajero นะครับถ้าเป็น Fortuner มันจะไม่มี นะครับหัวเบาะด้านหน้าเดิมๆเดี๋ยวเราดูด้านหน้านะครับ เป็นจอ NAVI แอร์ออโต้นะคันนี้ตรงเสา A นะมี tweeter แล้วก็มีลำโพงดอกเสียงกลางมาให้อีกหนึ่งดอกนะเพิ่มอรรถรสในการรับฟังนั่นเองนะครับ นะเบาะสวยมากนะคันนี้หลังคาสะอาดหมดเลยนะครับ แล้วก็เบาะแถว2แถวสุดท้ายเนี่ยไอแถว3แถวสุดท้ายเนี่ยเราพับลงไว้ นะครับ มันก็จะมีที่เท้าแขนที่วางแก้วน้ำนะครับ เนาะสวยๆกระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้านะกระจก MU-X เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะช่วงกระจกบานเนี่ย มันทำให้ทัศนวิสัยค่อนข้างดีนะครับ เวลาพับเบาะนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีที่ปลดมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ใช่ไหมครับ เขาก็ปลดขึ้นไป นะปลดขึ้นไป นะมันจะพับได้2 step มันจะพับ1 step ก็คือแบบนี้นะพับเพื่อวางของ นะพับเพื่อวางของนะครับ มันจะกว้างแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นแนวเดียวกันนะครับ แต่ถ้าคนจะขึ้นด้วยนะครับ มันสามารถยกกระดกขึ้นมาอีกได้ นะครับ มันจะยกขึ้นมาอีกได้นะ มันต้องพับแบบรอบเดียวปุ๊บแล้วมันก็จะยกขึ้นมาเลย นะครับ ถ้าจะพับแบบให้คนขึ้นนะเนาะก็พับ ปุ๊บแล้วก็ยกกระดกขึ้นมาอย่างนี้ นี่มันจะเป็นทางเดินขึ้น นะครับ อันนี้คือ Mu X นะครับ 3.0 ICONIC นะรถสวยๆ เดิมๆ ดูการันตี นี่โครงสร้าง นะครับ สวยเนียนกริบนะครับ เป็นองค์เมดอาร์คนะครับ รถเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำ ชนหนักตีลังกาอะไรไม่มีนะ ดูเม็ดอาร์คเดิมๆอย่างนี้แนวหลังคานะครับ รถสวยมากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้ นะเลขไมล์ก็อยู่ที่ 105,000 กิโลนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถครอบครัวนะครับ แล้วดูนะสีสวยมาก นะครับ ด้านหลังมีระบบ ควบคุมไฟฟ้าของเขานะครับ ก็เป็นระบบ ESC นะครับ แล้วก็ไฟเบรกนะครับ แล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลามพร้อมแดกหลังคาสองฝั่งซ้ายขวา นะครับ ฝาท้ายของตัวนี้เป็นปี 19 ยังเป็น manual อยู่นะครับ ยังเป็น manual อยู่ก็คือเปิดมือนั่นเองนะครับ แต่ฝาท้ายเดิมมากเลยนะเนี่ยโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับ พวกเม็ดอาร์คนะครับ รอยต่อหลังคาเดิมหมด นะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ชัดเจนนะครับหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับคมสันชัดเจนเลยคันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ Isuzu Mu-X 3.0 นะครับ ICONIC คันนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสออโต้ นะครับ นี่สวยๆนะครับ ดู นะครับ เป็นไง เดิมเนียนทุกตรง นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะ ดูข้างในดิสะอาดสะอาด นะครับ สะอาดมาก นะครับ ราคา 889,000 บาทนะครับ กับรถโครงสร้างแบบนี้สีแบบนี้นะครับ นะรถเนียนๆอย่างนี้นะ หาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวรถครอบครัว เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยชอบ 1.9 ถ้าเป็นรถ PPV เนาะ นะครับ ก็เน้นเป็นตัว 3,000 ก็คันนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานแน่นอนนะครับ รถสวยแผงประตูสวย นะครับ นี่สวยๆเลยนะ ตรงนี้ที่มันต่างจากตัว The ICONIC ถ้าตัว The ICONIC ตรงนี้มันมีไฟ ambient light ในนี้ นะครับ แต่อันนี้คือ ICONIC มันจะเป็นแผ่นปกตินะที่แปะเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ดึงให้ดูกันสดๆนะครับ ว่ารถเดิมๆเป็นแบบนี้ นะครับ เพื่อการประกอบตัดสินใจนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัว Isuzu Mu-X นะครับ 3.0 ICONIC เบาะไฟฟ้าพวงมาลัย multi มี CRUISE CONTROL นะครับ คันนี้แน่นอนนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ รถสวยมาก รถสวยมากจริง ไม่มีที่ติเลย ไม่มีที่ตินะครับ ดูตัวเบาะ นะครับ สวยเนียนขนาดนี้นะครับ ราคา 889,000 บาทนะครับ หากใครสนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ คันนี้นอกจากพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้แล้วนะครับ ยังเป็นกระจกตัดแสงออโต้ด้วยบานหลังนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็ไม่มีฉีกขาดเลยรถเดิมๆนะดูนะ พวกโลโก้อะไรต่างๆ เดิมครบหมด นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนี่เนียนๆนะครับ แล้วก็มีตัว traction control นะครับ ปรับพับกระจกมองข้าง auto start stop นะครับ ช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ มีหมดเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบกุญแจแป๊บหนึ่ง นี่หยิบกุญแจมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวหน้าปัดให้ชมนะครับ ว่ารถสวยเดิม นะครับ มีหน้าปัดนะครับ ใช้งานได้ทุกจุด นะครับ เป็นเข็มกวาดตีเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นเป็นจอ LED แบบนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นโชว์เลขไมล์นะครับ 143 กิโล นะครับ กับคันนี้เลยนะครับ หน้าจอเป็น NAVI นะครับ เป็นจอ NAVI นะครับนี่เป็นจอ NAVI รถสวยๆนะ มี map นะ จะไปไหนก็เปิดเอานะครับเนี่ย นะได้เลยสบายๆนะครับ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย ระบบแอร์เป็น auto นะครับ สมมุติเราขึ้นมาเราเซตไว้ 25 เรากด auto เลย นะครับ เวลาเราจะลงจากรถเราก็ปิดแค่นั้นเองนะครับ ใส่ CD DVD ได้หมด เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้หมด นะครับ power outlet อยู่ด้านล่างนะครับ USB USB อยู่นี่นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับ แต่สามารถปรับเป็นเกียร์แบบว่า manual ได้ก็คือมีบวกมีลบนะครับ ปกติเกียร์ D จะลงมาช่องนี้นะครับ เราก็แค่ดึงเข้าหาตัวนะดึงจากนี่มานี่ตามแนวนิ้วผมแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ นะครับ ก็เพิ่มอัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำก็จะมีที่รอง อะไรให้เรียบร้อยช่องเก็บเหรียญอะไรมีทุกอย่างครบถ้วน นะครับเดี๋ยวไปชมห้องฝากระโปรงกันนะว่ามันจะมี อะไรเด็ดๆ อะไรสวยๆไหมนะครับ ด้านในมีลำโพง tweeter มาให้นะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ เป็นตัวขับ 2 ปี 2019 รถได้ปีได้เครื่องได้สี นะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น 3.0 เนาะ DDI Blue Power นะครับ ผมขออนุญาตไม่ค้ำแล้วกัน ผมเอามือดึงไว้นะ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ แก้มโครงแก้มข้างนะครับชุดคานเดิมหมดนะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS เดิมครบทุกจุด นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะ ปี 2019 นะครับ Iconic 3.0 Navi นะครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อผมในทอโต้ได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ รถเดิมเทอร์โบเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ แบตก็เป็นของอ m มารอน นะครับ คานนงคานหน้าสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะครับ ดูนะ นะครับ รถเนียนมาก นะครับ เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ ได้ปี 2019 เลขไมล์ 105,000 นะครับ เลขไมล์ 105,000 กับโครงสร้างตัวรถเดิมๆ แบบนี้ นะครับ ได้เป็นเครื่อง 3.0 ขับ 2 นะครับ เป็นรุ่นพิเศษ Iconic นะครับ เป็นจอ NAVI แอร์ออโต้นะครับกุญแจ smart keyless ครบ 2 ดอก ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบหรือสนใจก็โทรเข้ามาเลย 062-640-7776 นะครับ กับ Isuzu Mu-X Iconic 3.0 Navi ขับ 2 ปี 19 ราคา 889 ครับ ขอบคุณครับ